อันนี้คร่าวๆเผื่อใครยังไม่ทราบก็ต้องพูดนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของ GED Social นะคะ เป็นหนึ่งใน สี่ วิชาของ GED เวอร์ชันปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย สี่ ตัวนะคะ ถ้าน้องสอบ สี่ ตัวนี้ได้คะแนนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า GED จะออกวุฒิเทียบให้กับน้องนะคะ สามารถใช้ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ ทีนี้เราจะมาเจาะกันในส่วนของโซเชียลอย่างเดียวนะคะ โซเชียลเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการอ่าน passage แต่แค่อ่านภาษาอังกฤษออกและเข้าใจอย่างเดียวพอไหม อาจจะทำให้น้องลังเลได้เวลาทำโจทย์จริง น้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อเนี้ยก็อ่านเข้าใจนะ แต่มันตอบอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นการมีองค์ความรู้หรือความเข้าใจพื้นฐานน่ะไปประกอบในการตอบคำถาม มันจะช่วยให้น้องเนี่ยมี judgment ที่ดีละกันในการเลือกได้นะคะว่าเฮ้ยข้อเนี้ยต้องตอบอันนี้เลย เพราะพี่หมิงเก่งมาแล้วว่าถ้ามันเป็นเรื่องของ amendment ข้อที่หนึ่งต้องตอบอันนี้อย่างเงี้ยมันจะเป็น feeling ประมาณแบบเนี้ยตอนที่ไปทำข้อสอบจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอ่าน ไอตัว ที่ยากหน่อยก็คือ อาจจะมี passage ที่เกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ของอเมริกา มี historical document คือเอกสารทางประวัติศาสตร์จริงมาให้อ่าน ยกตัวอย่างเช่น ยู เอส อ่า ยู เอส Constitution ก็คือรัฐธรรมนูญอเมริกาอย่างเงี้ย หรือการตัด excerpt จากข้อกฎหมายอ่าของอเมริกามาให้อ่านอะไรเงี้ย เออ ซึ่ง ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเอกสารที่ออกมาประมาณช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แปดสิบ ภาษาไม่ได้อ่านง่ายเนาะ เออ การที่เราแบบรู้มันไปก่อนเนี่ย มันจะช่วยเราได้เยอะนะคะ แล้วก็ part ที่ง่าย อันนี้ง่ายเลย คือการดูตัวเลขดูกราฟดูชาร์ต ซึ่งก็จะมีบ้างผสมเข้าไปนะคะ ในข้อสอบจริงเนาะ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก่อนจะมาเป็นประเทศอเมริกาเป็นอะไรมาก่อน เป็นเมืองขึ้น เขาเรียกว่า British Colony ซึ่งมันก็จะมีหลายพื้นที่นะที่เป็น British Colony แต่ไอ้ British Colony ตรงเนี้ยมันอยู่ที่พื้นที่ที่เรียกว่า The New World สมัยก่อนน่ะมันยังไม่มี North and South America เพราะว่าเป็นประเทศโลกใหม่ที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเพิ่งจะไปเจอ ถูกปะ ดังนั้นถ้าน้องเจอ keyword คำว่า The New World ในข้อสอบให้น้องรู้ด้วยว่ามันคืออเมริกานั่นเองนะจ๊ะ อืม และอเมริกาตรงนี้เนี่ยเมื่อมีการค้นพบพื้นที่อ่าพวกประเทศมหาอำนาจต่างๆ ก็แห่กันมาจับจองพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ สเปน หรือว่าฝรั่งเศสนะคะอ่ะทีนี้รายละเอียดสำคัญเอาแค่ British Colony อย่างเดียว และ British Colony ที่เป็นพื้นที่ที่จะเป็นอเมริกาต่อไป ประเด็นก็คือว่าน้องต้องรู้ว่าใครเป็น immigrant คือคนที่ย้ายไปอยู่อเมริกา แล้วกลายมาเป็นกลุ่มคนแรกที่อยู่ในอเมริกา มีทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ ขอให้จด สาม keyword นี้นะคะ หนึ่ง immigrant นะ Immigration คือการย้ายถิ่นฐานนะ immigrant หมายถึงผู้คนเนาะ กลุ่มแรก indenture servant เดี๋ยวจะมีคำอธิบายนะคะในหน้าถัดไป คนนี้คือวงเล็บ poor white คนขาวที่อยู่ยุโรปอะแต่ยากจนขายแรงงาน เออมาทำงานที่ดินแดนใหม่ตรงนี้เนี่ย มีทั้งแบบปลูกพืชทำ mining ขุดเหมืองอะไรพวกนี้นะคะ เป็นแรงงานที่มีการจ้างเป็นสัญญา รู้เปล่าว่าคนเยอะมากที่เป็น indentured servant ไปอยู่ที่อเมริกานะคะ ในยุคแรก อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะ สอง pilgrim เป็นพวกกลุ่มที่เคร่งศาสนา พี่เรียกเขาว่านักแสวงบุญแล้วกัน ก็คือเป็นคนเขาจะเรียกตัวเองว่า separatist มันก็มีหลาย ๆคำศัพท์เนาะ ก็ก็จะเขียนไปหลาย ๆ ตัวนะคะ เขียนผิดอีกละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว separatist มันแปลว่าแยกใช่ป่ะ ก็คือเป็นคนที่มีความเห็นต่างจากโบสถ์ของอังกฤษ และแยกตัวออกมา แสวงหาพื้นที่ในการนับถือศาสนาในแบบที่ตัวเองโอเคอะเขาก็เลยต่อเรือลำหนึ่งที่ชื่อว่า Mayflower แล้วก็ไปเทียบท่าที่เมืองไพลเมาท์รัฐแมสซาชูเซตส์นะคะอันนี้คือกลุ่มที่สอง รูปแบบการเมืองการปกครองนั้นจะแบ่งตาม ใครปกครองอ่ะวิธีการแบ่งนะ จะแบ่งว่าใครปกครอง วิธีการสอนขอสอนจากขวาไปซ้ายอ่ะประเทศที่รูปแบบการปกครองนั้นเนี่ย มันมาจากเราทุกคนคำว่า all ก็คือ all people การปกครองที่มาจากเราทุกคน เรียกว่า democracy ก็คือประชาธิปไตย ประชาก็คือประชาชน ธิปไตยก็คืออธิปไตยอำนาจสูงสุดนะคะ ทีนี้ถ้าโดยภาพรวมเนี่ย democracy จะแบ่งออกเป็นสองประเภท แบบแรก direct democracy แปลง่ายๆนะ ถ้า direct เนี่ยคือโหวตทุกคน เราไม่ได้มองแค่มิติของการปกครองระดับประเทศอย่างเดียวนะ สมมติว่าวันนี้มีการเลือกตั้งหัวหน้าห้อง สมาชิกในห้องมี สามสิบ คน การโหวตหัวหน้าห้องนั้นเนี่ยใช้ direct democracy เพื่อน สามสิบ คนมาลงยกมือโหวต แล้วก็นาย A ได้เป็นหัวหน้าห้อง อ่ะ อันนี้เป็น direct democracy อ่ะ ถัดไป representative democracy นะคะ ก็คือการมีผู้แทนค่ะ การปกครองระดับประเทศนั้นไม่สามารถจะใช้รูปแบบ direct democracy ได้ เพราะอะไร คน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยจะมายกมือมือโหวตอ่ะ มันไม่ได้ ในทุกๆเรื่องมันไม่ได้ ดังนั้นการปกครองในระดับประเทศจึงจะต้องมาจากการโหวตผู้แทนก่อน แล้วผู้แทนนั้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่แทนประชาชน สอง ปี สี่ ปี หก ปี แล้วแต่กฎหมายของประเทศนั้นๆนะคะ โดยจดเพิ่ม representative democracy มี subset สองอันที่เราจะเรียนนะคะ อันที่หนึ่ง Parliamentary democracy ไม่ได้เขียน democracy นะ อ่ะ เขียนแค่นี้ เป็นระบบรัฐสภา หัวหน้าของรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรี ดังนั้นนี่คือคล้ายๆกับประเทศเรา ประเทศเราเป็นแบบนี้รัฐสภา แต่อเมริกาไม่ได้เป็นรัฐสภา ระบบอเมริกา คือ presidential democracy เขาไม่เรียกรัฐสภาด้วย เขาเรียกสภาคองเกรสอะ สภาของเขาอะ อืม Early civilization ที่ใช้ในการทำข้อสอบ GED ไม่ใช่ทุกอันตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าเราจะโฟกัสเรียนอะไรบ้าง อันแรกเมโสโปเตเมียเรียนนะคะ อียิปต์นะคะ อินเดีย China อินเดียเนี่ยเราจะเรียนอารยธรรมฮารัปปา โมเฮนโจดาโร อะไรพวกนี้นะคะ เบื้องต้นเฉยๆ อิสราเอลไม่ลงเลย แล้วก็กระโดดมากรีกโรมันนะคะ แค่นี้ แล้วก็อาจจะมีแตะเผ่ามายานิดนึง เนื่องจากอะไร คนกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่อเมริกา อยู่ที่ทวีปอเมริกาก่อนที่จะมีคนขาวไปเจอ ก็ต้องพูดนิดนึงในแคปแลนก็มีการพูดนะคะอ่ะแต่ว่านี้คือใส่เข้ามาเพื่อให้เห็นไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์นะคะ เอ่อ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะอารยธรรมโบราณก็จะเกิดก่อนที่จะมีคริสต์ศักราชเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณ สามสี่ พันปี แล้วแต่ตำรา บางตำราก็บอก ห้าพัน นะคะ ไอ้พวกคอนเซปต์ว่า renewable energy คืออะไร non renewable energy คืออะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทราบนะคะ พี่จะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมจากในส่วนของ social study มันมีการ mention เรื่องนี้ใช่ป่ะ ในส่วนของ geography มันยังไปออกในส่วนของ GED อาร์ เอ ด้วยนะ part นี้ แล้วมันไปออกอยู่ใน part ที่เป็นการอ่าน extended response เออหนึ่งใน passage ที่น้องจะได้อ่านคือเรื่อง green energy การลงทุนเพื่อสร้างบริษัทในการผลิตพลังงานทางเลือก ดังนั้นพวกคอนเซปต์พวกนี้เรียนในโซเชียลอาจจะไปโผล่เจอใน อาร์ เอ ได้เหมือนกันนะคะ ใน Science ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของการเมืองและเศรษฐกิจค่ะ เขาบอกว่าประเทศใดก็แล้วแต่ที่ไม่ให้อิสรภาพทางเศรษฐกิจ ไม่มีทางที่ประเทศนั้นจะมีอิสรภาพทางการเมือง ดังนั้นมันมาคู่กันอยู่แล้ว การที่ประเทศใดๆก็แล้วแต่เปิดโอกาสให้กลุ่มทุนหรือภาคเอกชนเนี่ยมีอิสระในการควบคุมเศรษฐกิจได้ มันก็จะมาพร้อมกันกับการเมืองที่เป็นอิสระด้วย แต่หากประเทศใดก็ตามเนี่ยที่เศรษฐกิจไม่ได้ให้ freedom มาก political freedom อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงเรื่องของศาสนาด้วย ดังนั้นนี่คือความสัมพันธ์สรุปเศรษฐกิจมีผลต่อการเมืองแค่นั้นเลยค่ะอ่ะ Economic freedom เท่ากับ foundation of all freedom นี่คือ keyword สรุปนะคะ ข้อแปดคือข้อที่บอก ตอนที่เรียนเอ่อ economics นะคะ เป็นการตัด speech มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดยประธานีเอ่อประธานาธิบดีนะคะ Woodrow Wilson นะคะ อ่ะ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ถ้าเรื่องนี้ก็จะตรงกับสิ่งที่พี่ mention ก็คือการพูดถึง Underwood Tariff แต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่ากำลังพูดถึง Underwood Tariff แล้วบทอ่านเนี้ยอ่านยากนะไม่ได้อ่านง่ายอ่ะแต่ทีนี้เราจะมาอ่านกัน พออ่านจบให้น้องลองเลือกคำตอบว่าถ้าเป็นน้องน้องจะตอบอันไหนนะคะ We long past beyond the modest notion protecting the industry of country เอาเท่านี้ก่อนนะ นานมาแล้วนะที่เราใช้คำนี้ ก็คือการปกป้องอุตสาหกรรมของประเทศเรา and move boldly forward to the idea that they were entitled to the direct patronage of the government ตรงนี้ตีความ they คืออะไร they ก็คือ industry เหล่านั้น ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะถูกรับรองอะด้วยสิทธิพิเศษจาก government เราเป็นอย่างเงี้ยกันมานานแล้ว เพราะเราต้องการจะพิทักษ์อุตสาหกรรมในประเทศเรา พี่ขยายความเพิ่มด้วยอีกนิดนึงนะ เพื่อใช้คิดต่อในการตอบคำถาม For a long time และนานมาแล้ว we have sought in our tariff schedule to give each group of manufacturer or produce what they themselves thought that they need in order to maintain in a particularly exclusive market against the rest of the world พออ่านมาถึงตรงนี้ก็จะย้อนกลับไปนึกถึงที่พี่เล่าในคลาสว่า และนานมาแล้วที่ภาษีสินค้านำเข้าของเรานั้นเนี่ยให้สิทธิประโยชน์กับผู้ผลิตบางกลุ่มทำให้เขาเนี่ยได้ exclusive market ก็คือเป็น market เฉพาะอะที่ไม่ต้องต่อสู้กับตลาดที่เหลือของโลก เพราะอะไร เพราะเราเก็บภาษีแพง ก็เป็นการลดการแข่งขันจากต่างชาติ อันนี้วิเคราะห์ต่อนะคะแล้ววูดโรวิลสันเขาพูดต่อว่า consciously or unconsciously ก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่คุณทำมาไอ้เรื่อง tariff เนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่พวกเรา we have built a set of privilege นะคะ แต่เราได้เซตสิทธิประโยชน์บางอย่าง ข้อยกเว้นบางอย่าง ต่อการแข่งขันไปแล้ว Behind which it was easy by any even the crudest form of combination to organize monopoly ว่าง่ายๆ ไอการกระทำในการ set tariff สูงๆนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่การกระทำนั้นได้ให้สิทธิพิเศษกับคนกลุ่มนี้ในการที่เขาไม่ต้องไปแข่งขัน แล้วมันกลายเป็นการก่อสร้างการผูกขาดตลาดโดยกลุ่มทุนไปโดยปริยาย No only new principle of action ในที่นี้เขากำลังจะพูดถึงไอ้หลักการใหม่ที่เขาจะใช้นั่นแหละนะคะ เออ แค่เพียงหลักการใหม่ตรงเนี้ย of action will save us from final hard crystallization of monopoly หลักการใหม่ที่ผมกำลังจะทำเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เราทำให้เราปลอดภัยจากการตกผลึกความเป็น monopoly อ่ะ หลังจากนี้ complete loss of the influence that quicken enterprise and keep independent energy alive นะคะ แล้วก็ให้อิสระ ให้พลังงานอิสระให้มันแบบฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่ง พออ่านมาถึงตรงนี้ด้วยความที่เรามี background knowledge จากการเรียนในคลาสแล้ว พี่เชื่อว่าเราน่าจะตอบข้อนี้ได้ คำถามถามว่า based on this excerpt, how was the president point of view shaped by historical circumstance? มุมมองของประธานาธิบดีเนี่ยมันถูกตรีตีกรอบด้วยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อย่างไร ดังนั้นการที่เขาพูดมาได้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มีการเกิด monopoly มีการผูกขาดตลาด มันมีการเก็บภาษีราคาสูง แล้วเขาต้องการจะมาช่วยแก้ปัญหา ถ้าเขาไม่แก้ไขตรงนี้ มันอาจจะก่อให้เกิด monopoly หนักหนาสาหัสไปมากกว่าเดิมอีกนะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ มันก็จะมีkeyword หลายตัวนะคะ เดี๋ยวพี่ขอไฮไลท์ตัวที่เวลาที่เราตอบเนี่ยก็ต้องโฟกัสดูด้วย อ่ะ ภัยคุกคามเกี่ยวกับ conflict ระหว่างประเทศ การขยาย การค้าระหว่างประเทศเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ Growing tension between organized labor union ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่มีการเรื่องของการจัดการเศรษฐกิจแล้วมีความตึงเครียดนะคะของ labor union ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลย แอบยากนะข้อนี้ถ้าไม่ได้มี background เท่าไหร่อ่ะ พี่ว่ามีโอกาสตอบผิดได้ ถัดไปข้อ สี่เขาบอกว่า he recognized the need for economic competition เนี่ยแหละคือ keyword เขารู้ว่ามันต้องมีการเพิ่มการแข่งขัน หลังจากที่มันมีการ corrupt industrial trust trust ในที่นี้ก็คือพวกกลุ่มทุนน่ะ เออ พวก monopoly อ่ะ capitalist ต่างๆอะค่ะ อ่ะเขาจะใช้คำนี้พวกกลุ่มทุนผูกขาด จำภาพการ์ตูนได้ปะตรงท้องมันเขียนว่า copper trust sugar trust oil trust นั่นแหละ พวกผูกขาดนะคะงั้นข้อนี้ตอบ C cat เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ แต่ว่าอ้างอิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักการทางประวัติศาสตร์ที่สอนไปแล้วด้วยนะคะ ที่เพิ่งสอนไป